สวัสดีค่ะ พบกับช่องแม่พรพังนวลจันทร์นะคะ วันนี้ก็แม่ควานก็มาเอาหญ้านะคะ ที่คุณพ่อไพรัชท่านเมตตามานะคะ ก็หลายเชือกนะคะ นี่นะคะ หลายเชือกเลยนะคะ สวนใหญ่ๆเลยนะคะนั่นก็แบ่งกันนะคะ ไม่รู้ว่ากี่เชือกนะคะ ก็กราบขอบคุณท่านนะคะ กราบขอบคุณคุณพ่อไพรัชนะคะ ที่ท่านเมตตามานะคะ นี่นะคะพ่อควานแม่ควานก็ทยอยนะคะ เอารถมานะคะ จะได้ฟันนะคะ ใส่รถไปนะคะ แต่ละคันนะคะ นี่นะคะ แม่พรก็ได้กับเขาด้วยนะคะ ก็กราบขอบพระคุณคุณพ่อมากๆเลยนะคะ ก็จะอยู่ใกล้นากับแม่ควานนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ ที่แก้มลิงนะคะ ที่เขาขุดลอกนะคะ ที่ตรงเราเคยผูกยายนวลอยู่นะคะ แล้วก็หาเห็ดหาปลานะคะ หาขุดมันนะคะ หาหน่อไม้นะคะบริเวณนี้แต่ก่อนนะคะ จะชุ่มฉ่ำไปด้วยพืชผักธรรมชาตินะคะ แต่ตอนนี้ก็จะขุดเป็นแก้มลิงนะคะ ก็มีประโยชน์อีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็เพื่อจะได้มีน้ำนะคะ บางทีนาแล้งจะได้มีน้ำนะคะ จะได้มีน้ำไว้หล่อเลี้ยงต้นข้าวนะคะ นี่นะคะ ช่องแม่พรพังนวลจันทร์นะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ นาแม่ควานก็จะอยู่ตรงนู้นนะคะ คุณพ่อคุณแม่จ๋าอยู่ตรงนู้นนะคะ นิดเดียวเท่านั้นเองค่ะ นี่นะคะ นี่นะคะหญ้านะคะที่เราจะแบ่งกันนะคะ ด้วยความเมตตาของคุณพ่อไพรัชนะคะ นี่ท่านเมตตามานะคะ นี่นะคะ ก็จะมีหลายช่องหลายเชือกนะคะ ก็แบ่งๆกันไปนะคะ ทีละนิดนิดๆหน่อยๆไปนะคะ นี่นะคะ ก็เยอะพอสมควรนะคะ ก็ไม่รู้ว่ากี่เชือกเนาะ ก็หลายเชือกอยู่นะคะ ดูๆแล้วนะคะ ฝนตกนะคะดินถนนยังน้ำขังอยู่เลยนะคะ ชื่นช่ำช่ำชุ่มช่ำไปหมดเลยนะคะ นี่นะคะ ที่เครื่องสูบนะคะ เครื่องสูบก็ขึ้นหล่อเลี้ยงต้นหญ้านะคะ ต้นข้าวนะคะ ก็มีประโยชน์นะคะ คุณพ่อคุณแม่จ๋าเครื่องสูบสมัยโบราณนะคะนี่นะคะ ก็มีประโยชน์หลายอย่างนะคะ สูบเอาน้ำขึ้นหล่อเลี้ยงต้นหญ้าต้นข้าวนะคะแหล่งน้ำนะคะ มีน้ำก็มีป่านะคะ อย่างที่พ่อหลวงของเราได้เคยพูดไว้นะคะ ช่องแม่พรพังนวลจันทร์นะคะ ขอบพระคุณทุกท่านทุกพลังทุกกำลังใจ ขอบพระคุณคุณพ่อคุณแม่นะคะ ทุกๆท่านนะคะ นี่นะคะหญ้าที่คุณพ่อไพรัชท่านเมตตามานะคะ นี่นะคะ แม่ควานก็จะขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเล็กๆด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ